อ่าสวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กันยานะ จะมาดูหุ้นไม่เต็มบาทอ่า episode สองนะครับ อันนี้ จะมาดูอันนี้ WIN Code นะฮะ เราลองดูตัวนี้รายสัปดาห์เนี่ย อ่าก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ กราฟเรียงตัวสวยงามแต่เพียงว่า ถ้าตรงนี้เป็นจุดสูงสุดนะครับอันนี้มันเกิด divergence อันนี้ไม่ดีเลยนะครับ อันนี้เป็นแท่งแดงด้วย แต่ volume ยังไม่มากนะในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ถ้าคุณเล่นรายสัปดาห์นะคุณเล่นมาตั้งแต่ถ้าคุณมีต้นทุนต่ำๆเนี่ยจริงตีตรงนี้ก็ได้เนี่ย อย่าให้หลุดเส้นนี้แล้วกันนะฮะอันนี้เวลาเราตีครับ ตีไส้หรือตีแท่งก็ได้บางคนก็บอกว่าให้ตีรวมไส้ด้วยแต่บางคนก็บอกถ้าไส้มันยาวเราก็ตีแท่งก็แล้วแต่ผมก็อย่างเงี้ยถ้าตีอย่างเงี้ยมันก็จุด cut loss มันก็จะอยู่อีกไกลถูกไหมครับผมก็เลยอนุโลมตีตรงนี้ก็ได้ ถ้าหลุดมาตรงนี้เจ็ดสิบเก้าตังค์ก็ก็ยอมยอมแพ้โยนโยนไปโยนหนีไปอันนี้รายสองชั่วโมงยังโอเคอยู่นะ แต่จะรับอยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะฮะกำลังร่วงลงมาแล้วในรายวันนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ กรณีนี้ไม่เหมือนกันนะรายวันคุณดูนะครับ รายวันเนี่ยเกิดแท่ง ถ้าพรุ่งนี้นะครับเป็นแท่งแดงอีกแท่งหนึ่งแล้วลงมาสัก เก้าสิบเอ็ดตังค์เนี่ย ถือว่าต้องยอมแพ้เลยนะครับแล้วคุณไปรอรับที่ต่ำๆเลยนะครับ ถ้าเราตี อ่า อย่างเงี้ย แนวรับก็อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยแปดสิบแปดตังค์นะครับถ้าถ้าลงมานะถ้าพรุ่งนี้เหลือแปดสิบเจ็ดตังค์เลยนะครับ ถ้า อันนี้ดู volume profile ในรายวันเนี่ยเฉลี่ยที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่พฤษภาต้นทุนก็อยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดนะฮะ อันเฉพาะพฤษภานะฮะ ราคาที่เขาซื้อเยอะสุดตรงนี้เจ็ดสิบเจ็ดเห็นไหมมันก็อยู่ยึกยักอยู่แถวเนี้ย จริงๆมันก็น่าน่าสนใจนะเพราะว่าราคาไม่ได้สูงแต่ถ้าดูรายสัปดาห์ ตั้งแต่สิบเจ็ดกุมภาประมาณเนี้ยตั้งแต่ยี่สิบต้นปีเลยแล้วกันสองศูนย์เนี่ยสองปีหนึ่งปีกับเก้าเดือน ต้นทุนอยู่เจ็ดสิบหกเนี้ยโอ้โหผมว่าโอเคนะ เพราะว่าต้นทุนมันไม่ได้เหมือนคุณไปดูเดลต้านะครับกองอยู่ข้างล่างเจ็ดสิบบาทต้นทุนเจ้าเจ้ามือที่เขาเก็บมาอันนี้ เราอาจจะปรับ แปลความได้ว่าเขาเก็บมาประมาณนี้ตรงจริงตรงนี้เขาก็เก็บนะแต่มันไม่ไม่เป็นนัยสำคัญตรงนี้คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่เขาเก็บมาที่เราเห็นในกราฟหน้าเนี่ยตรงนี้ก็มีอ่ะแต่เราก็ไม่ได้คิดไงเพราะมันน้อยมาก เราก็คิดว่ามันอยู่เจ็ดสิบแปดกับแปดสิบสามตังค์ตีว่าเจ็ดสิบแปดละกันประมาณนี้ครับต้นทุน คือถ้าเขา เจ้ามือเขาอยู่ประมาณนี้เราก็ไม่ต้องกลัว แต่นี่มันเป็นหุ้นปั่นนะครับมัน ผมจะให้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่า หุ้นปั่นอ่ะ อ่า volume profile อ่ะมันจะไม่เหมือนหุ้นพื้นฐานดีนะครับคุณลองไปสังเกตดูปตทเนี่ยมันจะ มันจะกระจายเหมือนแผ่ออกมา แต่พอเป็นหุ้นปั่นอ่ะมันจะกระจุกตัวอยู่ไม่สูงก็ต่ำจะกองอยู่ตรงนั้นน่ะคือเจ้ามือเขาคิดคิดแผน แผนการมานานแล้ว คือเขาคิดแผนแผนการมานานแล้วอะแต่ถ้าถ้าถ้าเป็นหุ้นตัวใหญ่ๆ ต่อให้เขาคิดแผนการยังไง มันก็ มันเป็นหุ้นตลาดนะครับ เขาก็ทุบไม่ได้ อย่างเงี้ยฝรั่งทุบก็มีกองทุนมาซื้อหรือรายย่อยมาช่วย กองทุนทุบฝรั่งก็มาซื้อรายย่อยมารับอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเป็นหุ้นที่เขาเรียกอะไรสามเส้าสี่เส้าอ่ะมีทั้ง prop trade อีกสี่เส้าแต่ไอ้หุ้นมันจะมีคนสี่ขาช่วยกันดึงกันไว้ แต่หุ้นปั่นมันจะมีแค่สองขา คือเรารายย่อยกับ เจ้ามือแค่นั้นเอง กองทุน prop trade เขาไม่มาเล่นหรอก มันผิดกฎเขาอ่ะมันเขาก็ต้องเล่นแต่หุ้นดีๆที่เวลาตรวจสอบมามันจะได้ อ่าเข้าไปใน book ของเขาอ่ะมันก็ไม่ได้ผิดอะไรเงี้ยคุณลองให้กองทุนมาเล่น อ่า เอ เจ เอ เงี้ย B อย่างเงี้ยมันคงผู้บริหารกองทุนคง อยู่ไม่ได้ครับเพราะไอ้ผู้ถือที่ ซื้อจากกองทุนเขาคงถอนเงินออกหมดนะ จริงไหมเดี๋ยวฝรั่งเขาไม่เล่นเนี่ยมันเล็กไปมันลากแป๊บเดียวก็ไปหมดแล้ว ครับมันก็มีแค่สองอันอันนี้แค่นี้เองนะมันอ่า volume profile มันจะต่างกันอย่างชัดเจนนะครับไม่เหมือนกันเลย อันนี้มาดูนะ ถ้าอันนี้ไม่หลุดนะครับ อ่าประมาณเนี้ยเส้นเนี้ย trend line ก็ยังเอาต่อไปนะก็ถือต่อไปเรื่อยๆ แต่ผมก็มองว่า มันมันคล้ายๆกันมันเกิด doji อะ แล้วมันเกิด hanging man แล้วแท่งถัดไปมันก็น่าจะไม่หลุดหลุดเก้าสิบสี่ตังค์นี่ผมว่าเรียบร้อยเลยนะ ไออันเนี้ยอาจจะเอาไม่อยู่ได้นะแปดสิบหกตังค์แท่งถัดไปแปดสิบเจ็ดตังค์เนี่ย อันนี้มาดู EVER แล้วกัน EVER โอเนี่ยโอเคนะไม่ไม่ได้น่าเกลียดนะขึ้นมาพัก ขึ้นไปถึงแปดสี่สิบแปด แล้วลงมาต่ำรอบนี้สามสิบเอ็ดตอนนี้อยู่สามสิบแปดทีนี้อ่ามันเกิดแท่งแดงนะจริงที่ที่แล้วราย week นะฮะ แต่มัน volume มันน้อยน้อยมากอย่างเงี้ยแสดงว่า เจ้ามือเขายังไม่ไม่ได้ action อะไรยังไม่ได้ทำอะไรแล้ว volume profile เขาอยู่ที่สี่สิบตังค์ประมาณนี้เลยนะ ถ้าผมผมเปลี่ยนเป็น เป็นมันนะครับ มาจากห้าบาทนะเกือบห้าบาทเนี่ยเห็นสังเกตไหม volume profile อยู่ตรงเนี้ยมันน่าสนใจตรงเนี้ย คุณเห็นอะไรไหมครับรายมันนะตั้งแต่ปีหนึ่งสาม ราคาต้นที่เขาซื้อเยอะสุดอยู่ที่สี่สิบเอ็ดตังค์ตอนนี้อยู่สามสิบแปด คุณซื้อคุณยังถูกเขาอันนี้ผมไม่ได้เชียร์นะผมบอกว่าเป็นตามกราฟ ไอ้ตัวเนี้ยมันคงขาดทุนมหาศาลอันนี้ผมไม่รู้นะ อันนี้คือผมเป็น pure technical ผมไม่ได้ดูผลประกอบการนะฮะขนาดวันปันผลที่ผมมีผมยังไม่ได้รู้เลยว่า อ่า ที พี ไอ โพลีน ซี พี เอฟ เนี่ยว่าปันผลเมื่อไหร่บ้านปูอย่างเงี้ย มารู้อีกทีอ้าว ปันแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยคือเราเรามีเราก็ถือไปถ้ามันยังดูดีอยู่ไม่ได้แย่อะไรอย่างเงี้ย โอเคนะครับอันนี้มันเนี่ยโอเคเลย ต้นทุนเขาต่ำต่ำมากต่ำราคาเนี้ย อันนี้มาดูเปลี่ยนเป็นรายสัปดาห์ก็ เออมันเหมือนพักฐานถ้าจะจบถ้าให้ดีนะต้องขึ้นมากกว่าสี่สิบสองนะครับ เนี่ยแล้วย้อนกลับมาดูรายวันนะครับ ถ้าทะลุสี่สิบสองเนี่ยน่าเล่นเลยนะ แล้วราตรี trend line ก็อย่าให้หลุดตรงนี้นะครับ เนี่ย สามแปดตังค์เนี่ยมาเนี่ยอย่าให้หลุดสามเจ็ดตังค์เนี่ย หลุดก็ก็ยอมแพ้ไปเถอะเพราะตลาดมันดูไม่ดี แต่มันไม่ได้หมายความว่าอาทิตย์หน้าตลาดมันคง อาจจะเป็นแดงๆเงี้ยเพราะดาวโจนส์เริ่มดูไม่ดีแล้วอย่างผมจะวิเคราะห์ดาวโจนส์ให้ดูนะครับที่ผมวิเคราะห์มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่า ดาวโจนส์มันดูไม่ดีอยู่แล้วแหละแต่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับ NASDAQ เนี่ยยังโอเคอยู่เลยแต่ที่ผ่านมาสี่วันที่ผมไม่ดู สามสี่ วันโอ้สถานการณ์เปลี่ยนเลยนะครับ NASDAQ กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หลุดกรอบ trend line ที่ไม่เคยหลุดมานาน ทีนี้เวลามันลงมันก็อาจมีผลกระทบแหละเวลาเขาขึ้นเราก็ไม่ขึ้นแต่เวลาเขาลงเราเราก็ลงตามอะไรเงี้ย อ่าผมไม่ได้รู้นะว่าอาทิตย์อาทิตย์ที่ผ่านมาฝรั่งซื้อหรือขายนะ ผมไม่ได้ดูแต่ผมดูค่าเงินบาทมันมันอ่อนมาเยอะเลยนะ ฝรั่งอันนี้ไม่รู้อาจจะอาจจะซื้อก็ได้เพราะ รอบที่ผ่านมาเขาก็ซื้อซื้อขายแล้วแต่ค่าเงินบาทก็แข็งแต่คราวนี้อ่อนมาหลายวันแล้ว อันนี้ดูไม่ดีนะครับ เป็นสัญญาณว่า ก็อาจจะถอนออกมาก็ได้แต่เขาไม่ได้ถอนออกมานะถอนจากหุ้นเขายังไม่ได้แลกเงินออกไปนะฮะถ้าแลกออกไปค่าเงินบาทผมว่าไปสี่สิบสี่บาทแน่ๆถ้าเขาถอยออกไปอ่ะสี่สี่กว่าเลย อันนี้เอ่อตัวนี้ผมว่าดูดีกับตัวเมื่อกี้นะครับ WIN เพราะว่ามันยังไม่ได้เกิด doji เกิดอะไร hanging man มันยังกราฟ เรื่อยๆอยู่อย่างเงี้ยแต่ไม่แน่นะพรุ่งนี้สักวันนึงมันอาจจะเกิดเหมือนกันก็ได้ลากไปสูงๆแล้วทิ้งลงมา เนี่ยก็ยังไม่หลุด trend line เราก็ไม่ต้องขายนะอันนี้ดูดีหมดเลยนะครับรายสัปดาห์ก็โอเคนะ รายวันก็ ใช้ได้แต่รายรายหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีดูไม่ค่อยดีละ แต่ตรงนี้จะรับอยู่หรือเปล่านี่ไม่รู้นะ ส่วน HEMP ตัวนี้เออผมชอบนะตอนนั้นผมเชียร์อยู่ตรงเนี้ย เออประมาณเนี้ยถ้ามันเบรกไปก็ตามดู <laughs> แล้วก็โดนทุบมาภายในวันเดียวขึ้นไปเท่าไหร่แปดสิบเอ็ดลงฟอร์โอ้โหดร้ายทำไมเขาโหดร้ายขนาดนี้ไง แล้ว volume ก็เยอะด้วยวันนั้นเนี่ยแล้วก็ลงมาเรื่อยๆตั้งแต่วันนั้นเลยนะ เออจริงๆเนี่ยผมเวลาเล่นเนี่ยผมจะชอบมีอย่างเงี้ยถ้าทะลุ high เจ็ดสิบหกเนี่ยที่ผมบอกก็ซื้อตาม ก็ไม่รู้มีใครซื้อเปล่านะซื้อก็ขอโทษ <laughs> ก็โดนทุบลงมาเออ อะไรอย่างเงี้ย เพราะหลังๆมันชักเป็นอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้โหดกว่าตัวอื่นนะ CIG นี่ก็เกิดเอ่อ doji Hanging Man แต่ตัวนี้มันทุบฟอร์เลยแต่ก็มีคนรับกลับ อันนี้อืม Health Health Empire เขาทำเกี่ยวกับ อืมน่าจะสุขภาพอ่ะอันนี้ผมไม่รู้นะฮะ เนี่ยก็ดูนะครับรายสัปดาห์เนี่ยถือว่า ถ้าดูรายวันแย่แต่รายสัปดาห์เนี่ยตี trend line อ๋อหลุดไปแล้วนะครับโอ้พอดีเป๊ะเลยนะตีว่า อาจจะตีพลาดนิดนึงอันตีว่าจะเสมอเท่ากันแล้วกัน สัปดาห์หน้าให้ต่ำนี้นะต่ำนี้ก็จบน่าจะไม่ดีเลยนะครับแล้วหลุดนี้ด้วยนะห้าสิบวัน รายสัปดาห์รายรายวันนี้มันมันหลุดไปแล้วแหละ ถ้าใครมีอยู่ก็ รอ อาร์ เอส ไอ ต่ำๆก็ได้มั้งครับแล้วค่อยดูสถานการณ์อีกที อันนี้เราผมไม่รู้นะมันทำไมมันถึงลงไม่ลงแรงขนาดนี้ลงน่าจะฟอร์เลยนะครับเนี่ยแปดสิบสองลงมาตรงนี้ ห้าสิบหกน่าจะฟอร์แหละผมว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงไหมแล้วมันก็มีคนลากดีดกลับขึ้นไปแต่ตอนนี้กลับจะมา test ห้าสิบสี่เลยนะครับ อันนี้ก็ อืมไม่อันนี้ก็ถอยไปก่อนก็ได้นะเพราะว่า แต่แปลกตรงอย่างหนึ่งนะฮะในรายสัปดาห์เนี่ย volume ราคามันไปกองอยู่ตรงนี้เลยนะหกสิบแปด หกสิบสามตังค์เนี่ยแปลกๆนะครับมันไปกองอยู่ที่สูงสูง TRITN นะครับ TRITN เนี่ยก็อืม มันยังรายรายสัปดาห์ดูทางขวามือนะครับมันยัง test ข้างบนไม่ได้เลย ยังยืนเหนือห้าสิบวันไม่ได้อย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ไม่ค่อยดีแล้ว ยืนไม่ได้ทันทีนะแล้วเกิดแท่งแดงด้วยแต่ volume ยังต่ำอยู่นะอาทิตย์ที่แล้ว รายวันเนี่ยกำลัง test นี่แล้ว ผมว่าตัวนี้ถอยไปก่อนไม่น่าสนใจนะฮะ นี่หลุดไปแล้วด้วย เพราะว่าทำไมเพราะว่ารายสัปดาห์มันไม่ได้เป็นขาขึ้นไงมันไม่เหมือนตัวที่ผ่านมา เห็นไหมครับรายสัปดาห์เป็นขาขึ้นชัดเจนเวลาลงอ่ะมันก็จะมีคน กล้าที่จะไปรับ แต่ถ้าเป็นตัวอย่างเงี้ย EVER อย่างเงี้ยก็ขึ้นนะแต่พักฐาน WIN อย่างเงี้ยขึ้นแบบชัดเจนนะ อย่างนี้ไม่รู้ไม่เรียกขึ้นเรียกอะไรเรียกรายสัปดาห์แต่คือว่ามันจะจบรอบหรือยังอันนี้ต้องดูกันแท่งถัดไป แต่ TRITN เนี่ยรายสัปดาห์มันยังไม่ได้ขึ้นเลยนะครับ มันแค่ลงมาจากเนี่ยขึ้นไปแล้วตอนนี้พักฐานแล้วก็ดันเวลามันไม่ใช่พักฐานแล้วจากนี่มาเนี่ยมันเรียกว่าขาลงนั่นแหละครับ เพราะมันลงต่ำกว่าเยอะมากตอนนี้มันกำลังจะขาขึ้นรอบใหม่หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ถ้ามันยืนอยู่เหนือห้าสิบในรายสัปดาห์ได้เราค่อยมาดูกันใหม่ GJS อันนี้เป็นหุ้นเหล็กอันนี้ก็เห็นไหมมันก็หุ้นสไตล์เดียวกันหมดเหมือนกับ EVER เหมือนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ต่างเลยนะครับ มันอยู่คนละกลุ่มแต่มันรุ่มมันคล้ายๆกัน เนี่ยก็ อาจจะ volume มันก็ พอๆกับอาทิตย์อาทิตย์ก่อนหน้านี้นะรายสัปดาห์นึงโอเคอยู่นะครับแต่เริ่มเตือนเตือนแล้ว ผมว่าถ้าจะเล่น GJS นะฮะ ตรงเนี้ยสี่สิบเอ็ด ค่อยค่อยค่อยดูอีกทีแล้วกันแล้วให้ follow อย่างเงี้ยแต่ถ้าตี trend line มันจบไปแล้วนะ ตี trend line สั้นๆเนี่ย มันเบรกไปแล้วนะครับ สองแท่งหนึ่งแล้วสองแท่งนั้นแต่น่าจะเป็นวันพฤหัสนะ เนี่ยครับอันนี้ อันนี้ไม่ไม่ค่อยดีนะ เอ่อ รอดูไปก่อนดีกว่าอันนี้ WAVE อันนี้ WAVE ตอนนั้นนะก็ก็เกิดเหมือนกันเนี่ยลากขึ้นไป แต่มันยังไม่ทำ break high นะรายอาทิตย์นะครับดูนะครับอยู่ที่บาทสี่แปดบาทแปดตังค์มันไม่ทำไม่ได้แล้วก็ร่วงลงมาก่อน แต่ข้อดีคือเหมือนเดิม volume น้อยมากอาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วถือว่าหุ้นไม่เต็มบาท volume น้อยนะครับ เนี่ยตีเข้าไปก็หมดแล้วนะ WAVE ผ่านไปแล้วจบไปแล้ว โอเคอันนี้ มา CGD กัน Country Group Country Group เนี่ยมันก็ยังไม่เป็นขาขึ้นนะดูดิครับ ดูได้ไหมรายราย week อยู่ต่ำกว่าทุกอย่างแย่แต่มันมันดีตรงที่ว่าผมบอกมาเสมอว่า อ่าเดี๋ยวผมเอา volume ออกแล้วกันนะ เนี่ยครับมันเหมือน เกิดอ่า convergence นะ ราคามันทำต่ำแต่ อาร์ เอส ไอ ไม่ต่ำเนี่ยตรงนี้มันน่าสนตรงเนี้ย แต่มันไม่ได้บอกนะมันเกิดสัญญาณขัดแย้งว่า แสดงว่ามันใกล้จบรอบหรือยัง หมายถึงว่าลงสุดหรือยังจะพร้อมที่จะปรับตัวขึ้นหรือจะมีข่าวดีอะไรไหม มันเตือนเราว่าโอเคนะเราไม่ควรจะขายแล้วนะแค่นี้เอง แต่ไม่ได้บอกว่า มันจะเป็นขาขึ้นนะครับดูยังไงมันก็ไม่ใช่ขาขึ้นนะ เพียงแต่ว่ามันจะจบหรือยัง อันนี้ก็ดูนะครับ แต่ รายสัปดาห์ถือว่าแย่รายวันก็ยังโอเคอยู่นะ ถ้าตัวนี้จริงๆนะผ่านไปก่อนร้อยถ้ามันมายืนเหนือห้าสิบหรือเกิด convergence อีกสักครั้งหนึ่งสามครั้งเนี่ยลงมาต่ำกว่านี้ถ้าพูดลงมาสัก สี่สิบ สี่สิบตังค์เนี่ยแล้ว อาร์ เอส ไอ ไม่ลงเนี่ยสามครั้งเนี่ยผมว่าสวยนะน่าลองไปซื้อดู แต่หุ้นเขารู้สึกว่า ถ้าจำไม่ได้ไม่ผิดนะเมื่อดูมานานมากแล้วมันก็ขาดทุนไม่ใช่แต่มันเป็นหุ้นตัวใหญ่ไม่ใช่ฮะแต่ทำไมขาดทุนเยอะมหาศาลผมก็ไม่รู้นะ อันนี้ตัวนี้ผ่านไปผมว่าไม่ไม่ไม่ดีฮะ CIG เนี่ยฮะเกิดชัดเจนเลยครับโดนลากขึ้นไปทำไฮ แปดสิบเอ็ดลากไปถึงบาทกว่านะ ทุบลงมาแบบจบเลยแต่มันดีตรงที่ว่ามันมารับตรงนี้พอดี ตรงไฮเดิมเนี่ย ยอดเดิมเนี่ยคราวนี้จะเอายังไง อืม ต้องดูอาทิตย์หน้านะอย่าให้แดงนะครับวันศุกร์ ถ้ามันแดงมาสักเจ็ดสิบสี่เนี่ยเลิกเลยนะครับไม่ดีแล้วแต่ถ้ามันยังยึกยักเป็นเขียวได้เปิดต่ำปิดสูงเนี่ย ผมว่ามันยังโอเคนะรายสัปดาห์ถือว่าสวย เพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้จริงมันไม่ได้เกิด overbought เลยนะนะดูลายเนี่ย เอส ไอ เขาลากขึ้นมาแล้วก็ไม่มีเหตุผลทุบมา volume มหาศาลเนี่ย ดูดิครับทั้งอาทิตย์นะหมายถึงว่าวันเนี้ยวันคือวันนี้แหละวันเดียวเนี่ยวันที่สิบสี่กันยา เนี่ยราย หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็ยังดูดีอยู่นะครับไม่ได้แย่เลยเนี่ยสาม time frame เนี่ยโอเคนะเพียงแต่มันติดตรงนี้แค่นี้เองในรายวันนะเกิด hanging man อ่าคุณก็ตี trend line ตีอย่างนี้แล้วกันเฉลี่ยความชันเนี่ยจริงๆมันจบไปแล้วเนี่ย ถ้าอย่างนี้ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับถ้าคน บอกว่าอย่างนี้เรา ตีอย่างนี้มันก็ก็ก็มันก็ยาวเกินไปอ่ะ เนี่ย แนวรับมันก็อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ตังค์เนี้ยผมว่าไม่ใช่อะผมเป็นเป็นผมผมจะตีจากเส้นนี้นะ เนี่ย ผมว่าถ้าตีอย่างเงี้ยมันก็คือ พอดีเป๊ะเลยผมว่าอย่างนี้ดีกว่าอันนั้นมันมันแนวรับมันกว้างไป เนี่ยมันเหมือนจะหลุดแล้วด้วยนะ อันนี้ก็ แต่จริงๆกราฟมันก็ไม่ได้แย่นะครับทั้งวันทั้ง day ทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีอ่ะถือว่าใช้ได้ คราวนี้มาดูหุ้นที่คนพูดถึงกันมากที่สุดอันนี้ก็อย่าให้หลุดตรงนี้นะครับอันนี้อ่า CIG อ่ะ หลุดเนี่ยเส้นนี้ก็พอละผมว่าหรือถ้าจะให้ชัวร์มันรับที่หกสิบแปดตังค์ก็ได้ AQUA เนี่ยครับ เนี่ยมาดู AQUA นะครับ ที่ข่าวที่มันเพิ่มทุนเนี่ยที่ผมบอก ตั้งนานแล้วว่าตั้งแต่วันนี้สองวันนี้ว่าเฮ้ยวอลุ่มมันมหาศาลเลยนะมันทำอะไรแต่ราคาไม่ไปไหนเลยเนี่ย มันทำอะไรจริงๆมันมันก็เพิ่มทุนมา ก็เกิดการเพิ่มทุนแต่ผมแปลกใจที่ผมบอกว่า มันควรจะต้องลากให้สูงกว่านี้มัน ใครจะเพิ่มทุนล่ะเพราะคนซื้อมาแถวนี้เขาไม่เพิ่มเหมือนกันแหละเพิ่มมาสิบตังค์ใช่ไหมฮะ มันเหมือนกับเขาออกแบบมาผมให้ดูแล้วกันลายลายมันนะ เนี่ย นี่นะครับรายสัปดาห์นะไอ้รายมันนะครับต้นทุนสูงสุดอยู่บาทเก้าสิบคือเหมือนเขาออกแบบมาห้าสิบตังค์เนี่ยประมาณเนี้ย ให้คนตรงเนี้ยกองเนี่ยที่ผ่านมาตั้งแต่หนึ่งสอง ถึง ถึงหนึ่งห้าประมาณบาทนึงแล้วกัน สามปีอ่ะหนึ่งสองถึงหนึ่งห้า บังคับให้คนพวกนี้เพิ่มทุนคนจริงๆมันตรงนี้ไม่ได้เพิ่มหรอกเออเพราะมันต่ำกว่าประมาณเนี้ยหนึ่งสามถึงหนึ่งห้าเนี่ย คนที่ติดอยู่ประมาณเนี้ยเฉลี่ยแล้วผมว่า บาทกว่าเนี่ยมันเขาจะบังคับส่วนนี้แต่คนที่อยู่ตรงเนี้ยเขาไม่มีใครเพิ่มหรอกแล้วทำไมผมแปลกทำไมเขาไม่ลากไปเลยสองบาทแล้วค่อยมาออกแบบข่าวเพิ่มทุนหรือเงินหมดหรือ มันแตกคอกันอะไรเงี้ยอันนี้ไม่รู้นะมันผิดวิสัยไง ก็เลยแปลกๆอย่างเงี้ยคือคนเพิ่มทุนผมว่าน้อยมากอ่ะ อาจจะครึ่งเดียวจะไม่หมดหรือถ้าไม่หมดหรือเจ้าเขาวางแผนมาแล้วซ้อนแผนว่าเออไม่หมดฉันเอาเองอะไรเงี้ย แต่ราคามันก็ไม่ได้จูงใจเลยเจ็ดตังค์ห้าสิบ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองจากราคาเนี้ยคูณสิบสองอ่าเจ็ดสองสิบสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันไม่ อ่าคราวนี้มาดูกราฟเพียวๆแล้วกันรายสัปดาห์เนี่ยถือว่าสวยนะถ้าผมพูดตรงๆนะAQUA เนี่ย เนี่ยดูดิครับ จุดต่ำยกสูงจุดต่ำยกสูงรายรายราย week ไอ้รายรายเดือนนะ แล้วยืนจะอยู่เหนือเส้นเนี่ยได้แล้วด้วย อันนี้เปลี่ยนมาดูรายสัปดาห์นั้นเมื่อกี้มันนะฮะอันนี้ week week เนี่ยมัน overbought ไปเยอะ ควรจะลงมาเท่าตรงนี้ผมว่าห้าสิบตังค์พอดีเลยไหมยอดเดิมเนี่ยเออ ทำไมมันออกแบบมาได้เป๊ะเลย ห้าสิบตังค์จริง ห้าสิบตังค์เราก็ซื้อในตลาดก็ได้เราก็ไม่ต้องไปเพิ่มเสียเวลา นึกออกไหมครับ กว่าจะเข้ากว่าจะออกเวลาหุ้นเข้าเขาลากไปแล้วหรือเขาทุบเราก็ทำอะไรไม่ทัน อืมแต่อันนี้เดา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 ใจไม่ได้นะฮะเราไม่รู้หรอกเจ้าเขาคิดยังไงเขามีลูกเล่นเยอะทริค เดี๋ยวอาจจะบอกบอกว่าไม่เพิ่มก็ได้อะไรเงี้ย <laughs> แต่ไม่เพิ่มนี่คงโดนด่านะ เออผมก็ไม่เข้าใจ อันนี้ทำยังไงร้อยร้อยยี่สิบนาทีเนี่ยโอเคมันพักฐานนะดูเหมือนกับรับอยู่นะเนี่ยตรงนี้ร้อยยี่สิบนาทีนะ แต่ รายสัปดาห์ยัง overbought ไปแล้วสังเกตได้รายสัปดาห์ต้นทุนเขาอยู่ที่สี่สิบสามตังค์นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย สองปีเต็มๆเนี่ยต้นทุนเขาอยู่สี่สิบสามตอนนี้ห้าสิบเจ็ด ก็โอเคนะไม่ได้เปรียบกันเท่าเท่าเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าประเด็นเขาจะเพิ่มหรือเปล่าเจ้ามือเนี่ยนี่เราไม่รู้โดยที่ผมบอกว่าเขาจะปล่อยให้แห้งไปเลย คือหลอกให้เราเพิ่มแล้วเขาก็หนี อันนี้ น่าคิดนะ เพียงแต่ว่าถ้ามาดูรายวันนะครับเราเราเล่นเราก็เล่นใช้รายวันกับร้อยยี่สิบนาทีแต่จริงๆหุ้นอย่างเงี้ยกรณีเนี้ย สองชั่วโมงเราตัดทิ้งไปเลยก็ได้นะ เพราะว่า มันมีประเด็นเพิ่มทุนเข้ามามัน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 ดูยากเราต้องดู time frame ใหญ่ๆเราไม่ดูเล็กๆแล้วอะ เพราะมันมันเพิ่มทุนวันที่เท่าไหร่สิบเก้าใช่ไหมฮะอีกประมาณสิบวันสองห้าสิบวันก็ สิบวันก็สองอาทิตย์ไปดีห้าสิบวันทำการก็นู่นเลยอาทิตย์หน้านู่น ก็ประมาณสิบวันเนี้ย อันนี้มาดูนะครับอันเนี้ย มันยังห่างอยู่เส้นห้าสิบวัน อ่ะสมมติว่าตีอย่างนี้แล้วกัน ถ้าอันนี้มันคือจุดสูงสุดแล้วนะครับ ไฟโบนัชชีนะฮะ ห้าสิบเอ็ดตังค์เป็นแนวรับเนี่ยมันก็คือราคานั้นนะสี่สิบหกตังค์โอ้โห แต่มันดันหลุดตรงนี้มาครับถ้ามันยืนเหนือห้าสิบเก้าตังค์ได้เมื่อไหร่ผมว่าโอเคนะ เนี่ยครับ ถ้ามันยืนมาได้นะเพราะว่าแนวรับจริงๆอ่ะตามหลักไฟโบนัชชีเวลาขึ้นไปอ่ะถ้าลงให้สวยๆลงมันที่ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ที่สี่สิบหกตังค์แต่มันคงลงไม่ลงมาแหละเพราะว่ามันเพิ่มทุนที่ห้าสิบตังค์ หรือห้าสิบเอ็ดตังค์เจ้ามือเขาไม่ปล่อยลงมามั้งผมว่านะ ปล่อยแล้วผมจะเพิ่มทำไม ผมก็ซื้อแต่ตลาดอะไรอย่างเงี้ยฮะเออมันไม่จำเป็นผมว่า ถ้าเรามองแบบเป็นคนแบบซื่อๆนะเราก็หวังว่าเจ้ามือจะลากขึ้นไปเพื่อบังคับให้เราเพิ่ม หรือเปล่า แล้วมันเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกัน ว่ามันจะเขาจะเอายังไงเงี้ยแต่มันเนี่ยเนี่ยมันเกิด โดจิเล็กๆเล็กๆแต่ยังบอกไม่ได้นะต้องดูสักสองสามแท่ง ถ้าทะลุตรงนี้ผมว่าหกสิบเอ็ดตังค์ค่อยตามดีกว่านะถ้าจะซื้อนะครับ เขาอาจจะลากไปจรวดไปดวงจันทร์เลยก็ได้เขาอาจ จะนะฮะนี่ผมบอกไม่ได้ อืมเพราะว่าถ้าทะลุตรงเนี้ยก็ประมาณหกสิบเอ็ดตังค์เนี่ยผมว่าเป็นแนวต้านของ ของสั้นๆอย่างเงี้ยอืมแล้วก็ ก็ดีจะดีกว่าถ้าจะเล่นนะครับโอเควันนี้ก็พอแค่นี้นะครับเป็นชุดที่สองนะครับ อ่าถ้าชุดนี้ตัวไหนชอบเหรอเดี๋ยวผมดูอีกทีนะผมลืมแล้ว WAVE นี่ก็โอเคนะไม่แต่ก็ไม่ได้แย่ จริงๆผมชอบ EVER นะ ถ้าดูตามกราฟเพียวๆนะสำหรับผมนะ WIN นี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมเอา EVER ตัวเดียวแล้วกัน CIG ก็ อ่ามันติดตรงนี้แค่นั้นเอง Doji Hanging Man CGD ก็ ยังยังเร็วไปที่จะบอกนะครับ WAVE นี่ก็ ดีก็ใช้ได้ ผมว่าเอา EVER ตัวเดียวแล้วกัน โอเค วันนี้แค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เลยนะครับ ขอบคุณครับ